ทุกคนคะ และนี่คือโค้ชป๊อปค่ะ อดีตนักกีฬาทีมฟุตบอล
ชื่อกีรติเขียวสมบัติเป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย โดยปกติอะเวลาเราวิ่งบนพื้นถนนอะ
ค่ะ
มันจะทำให้ข้อเข่าข้อเท้าหรือไม่ก็ข้อสะโพกอะไรของเราเนี่ยมันเสื่อมไวรองเท้าเราถึงจะเปลี่ยน
ค่ะ เปลี่ยนเยอะแล้วนะอันเนี้ยหลายหลายหมื่นแล้วนะ
อ่ะ
หลายหมื่นแล้วนะ
จะดีจะดีแค่ไหนบางทีอ่ะพื้นกับพื้นของสนามในการวิ่งอ่ะถ้ามันแข็งมากเกินถึงจะเปลี่ยนรองเท้าดีมันก็ไม่สามารถที่จะยืดอายุการใช้งาน
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าลู่วิ่งที่ได้มาตรฐานแบบนี้สนามแบบนี้เขามีกระบวนการขั้นตอนทำยังไง
ชื่ออาร์ตนะครับ ทีวินวิสุทธิรังสีอุไรครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทไนโชจำกัดครับ
สนามใหญ่ไหมคะพี่อาร์ตพี่
โหใหญ่มากครับสี่พันแปดร้อย
พี่
กว่าตารางเมตรครับ
อู้สี่พันแปดร้อย ตารางเมตร ชั้นแรกเลยก็คือเราต้องปูยางมะตอย
อ่า ต้องปูยางมะตอยก่อน
ปูทำไมพี่อาร์ต
อ่า เพื่อความแข็งแรงแล้วก็ปรับระดับด้วย
ค่ะแล้วก็ฝนตกจะได้มีทางระบายน้ำ
ครับ ใช่ครับ
ลาดเอียงได้โอเคอ่ะเสร็จแล้ว step ที่สองทำยังไงต่อคะ
อ่าก็จะมีชั้นรองพื้นครับ หรือภาษาอังกฤษคือ primer นะครับ เพื่อเพิ่มความยึดติดระหว่างไอตัวไอยางมะตอยกับตัวตัวเม็ดยาง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็อันดับต่อไปเนี่ยก็จะเป็นลำดับของยางยางพารา
ค่ะ
นะครับ ยางพาราเนี่ยเราจะผสมกับพวกน้ำยาที่เป็นเขาเรียกว่า พี ยู
ค่ะ
นะครับ ผสมผสมกันเสร็จแล้วก็ปาดไปที่หน้างาน
อ่า
นะครับ ตัวนี้เราจะทำความหนากันที่ สิบ มิลลิเมตร
สิบมิลนี่มันช่วยเรื่องอะไรบ้างคะพี่อาร์ตทุกสีนี้เลยเหรอ
ครับ ใช่ครับ
ทำมาแล้วกี่สนาม ก็ไปหลายสนามนะคะ
กลับมาวิ่งอีกแล้วค่ะก็ช่วงนี้ออนก็ได้กลับมาวิ่งอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ห่างหายจากการวิ่งไปนานเพราะว่าด้วยอาการบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นปวดเข่าหรือว่าปวดข้อเท้าออนก็พยายามเปลี่ยนแล้วทั้งเปลี่ยนท่าวิ่งเปลี่ยนรองเท้าเปลี่ยนอุปกรณ์ต่างๆแต่ก็ประสบว่ามันยังมีอาการบาดเจ็บเรื้อรังอยู่จนวันนี้ออนจะมีโค้ชมาสอนออนค่ะที่จะทำให้ออนวิ่งแล้วไม่เกิดอาการบาดเจ็บแบบนั้นอีกพี่เขาบอกว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่อุปกรณ์หรือว่ารองเท้านะพื้นสนามที่ออนไปวิ่งก็เป็นปัจจัยหนึ่งด้วยที่จะช่วย support ออนเพราะว่าปกติออนจะวิ่งในหมู่บ้านหรือว่าวิ่งตามสวนสาธารณะที่มันเป็นพื้นปูน มันก็เลยทำให้เกิดอาการบาดเจ็บ อันนี้พี่เขาบอกมานะ เดี๋ยวเราตามไปเจอโค้ชกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ วิ่งด้วยค่ะช่างภาพวิ่งค่ะ ไปเจอโค้ชวิ่งต้องวิ่งค่ะ เหนื่อย ทุกคนคะ และนี่คือโค้ชป๊อปค่ะ อดีตนักกีฬาทีมฟุตบอล
ชื่อกีรติเขียวสมบัติเป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยครับตอนนี้ก็
อ่า
ยังเล่นฟุตบอลอยู่ในสโมสรอัสสัมชัญยูไนเต็ดแล้วก็ทำงานเป็นโค้ชศูนย์หน้าของทีมเยาวชน ยู สิบสี่ สิบหก สิบแปด ปีของโรงเรียนอัสสัมชัญครับ
โอ้โห เรียกว่าคร่ำหวอดในวงการกีฬามายาวนานมากเลย แล้วโค้ชป๊อปก็บอกว่าออน ออนจะวิ่งที่หมู่บ้านไม่ได้นะ ถ้าออนยังอยากวิ่งต่อไปแล้วไม่บาดเจ็บต้องมาที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ครับ
ที่นี่มันมันแตกต่างจากหมู่บ้านออนยังไงคะโค้ชป๊อป
อ่าโดยปกติอะเวลาเราวิ่งบนพื้นถนนอะ
ค่ะ
มันจะทำให้ข้อเข่าข้อเท้าหรือไม่ก็ข้อสะโพกอะไรของเราเนี่ยมันเสื่อมไวรองเท้าเราถึงจะเปลี่ยน
ค่ะ เปลี่ยนเยอะแล้วนะอันเนี้ยหลายหลายหมื่นแล้วนะ
อ่ะเปลี่ยน
หลายหมื่นแล้วนะ
จะดีจะดีแค่ไหนบางทีอ่ะพื้นกับพื้นของสนามในการวิ่งอ่ะถ้ามันแข็งมากเกินถึงจะเปลี่ยนรองเท้าดีมันก็ไม่สามารถที่จะยืดอายุการใช้งานของเราได้
แล้วปกติพี่ป๊อปต้องอยู่บนอยู่บนสนามอย่างเงี้ยกี่ชั่วโมงต่อวัน
โดยปกติถ้าเป็นช่วงเวลาซ้อมก็ประมาณสองชั่วโมงแล้วก็มีเวลาสอนฟุตบอลอีกประมาณสองชั่วโมงก็สี่ชั่วโมง
โอ้โหหนึ่งวันสี่ชั่วโมงที่ต้องยืนอยู่บนนี้เลย
ใช่ ครับ
ซึ่งพี่ป๊อปบอกว่านี่คือลู่วิ่งหรือว่าสถานที่ออกกำลังกายสนามที่ได้มาตรฐาน
ครับผม
มันต้องใช้แบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าลู่วิ่งที่ได้มาตรฐานแบบนี้ สนามแบบนี้เขามีกระบวนการขั้นตอนทำยังไง แล้วยางไปอยู่ในส่วนไหนของการทำพื้นแบบนี้ ตามไปดูกันค่ะ แต่ว่าพี่ป๊อปคะเดี๋ยววันนี้พี่ป๊อปต้องสอนออนออกกำลังกายให้ถูกต้องก่อนนะ
ได้ครับยินดีมันวิ่งกลับตัวปุ๊บกลับตัวอะไรอย่างเงี้ยมัน
นี่เหรอ เอ๊ะมันมันกระดึงอะมันกระดึงอะ
มันมัน ปุ๊บเด้ง
และตอนนี้ออนก็อยู่กับคุณอาร์ตแล้วนะคะ ผู้ที่จะมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับสนามกีฬาพื้นต่างๆ ว่าเกี่ยวข้องกับยางพารายังไงบ้างค่ะ เริ่มแรกเลยให้พี่อาร์ตแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่ออาร์ตนะครับ ทีวินวิสุทธิรังสีอุไรครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทไนโชจำกัดครับ
ให้พี่อาร์ตเล่าว่าบริษัทไนโชของเราเนี่ยทำเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
บริษัทไนโชก็คือเปิดมาแล้วประมาณ ยี่สิบ ปี
ค่ะ
นะครับ จริงๆ เริ่มต้นเนี่ยเป็นบริษัทที่ขายสารเคมี
อืม
อ่าทีเนี้ยการขายสารเคมีก็มีหลากหลายหลายแบบใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนหลังๆเนี่ยประมาณสัก สิบถึงสิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเริ่มทำธุรกิจของตัวพวกพื้นยาง
ค่ะ
แล้วก็พวกสนามหญ้าเทียม
อื
นะครับ
ม
อ่าอย่างตัวพื้นยางเนี่ยเราทำตั้งแต่พื้นพวกพื้นฟิตเนส
ค่ะ
อ่าพื้นสนามเด็กเล่นครับอ่าพื้นลู่วิ่งกีฬาอ่าพื้นสนามบาสสนามแบดสนามบอลเราทำหมดเลย
ค่ะ อ่า
นะครับ แล้วก็ในส่วนของหญ้าเทียมก็จะมีหญ้าเทียมตกแต่งกับหญ้าเทียมที่เป็นสนามฟุตบอล
อ
ที่ต้องใช้ยางอยู่ดีครับ
ืม อืมเอาอยากรู้ว่าแล้วสนามทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่โรงงานพี่อาร์ตทำเนี่ยมันใช้ยางพาราไปเป็นส่วนประกอบตรงไหนบ้าง
ครับก็อย่างเช่นลู่วิ่งกีฬาก็ต้องใช้แน่นอนนะครับ
ค่ะ อืม
สนามเด็กเล่นหรืออาจจะเป็นพวกสนามฟุตซอลสนามตะกร้อ
อ่า
รวมถึงสนามหญ้าเทียมด้วยที่ต้องใช้ตัวเม็ดยางนี้ด้วย
อ่า แล้วยางพาราที่พี่อาร์ตซื้อมามีกี่รูปแบบคะ
ครับก็จะมีสองรูปแบบครับมีแบบรูปแบบเป็นเม็ด
ค่ะ
กับรูปแบบเป็นแผ่น
อ๋อเป็นแบบนี้
อ่าสำเร็จรูป
อันนี้ซื้อจากที่ไหนมาคะ
ครับผม อ่าซื้อมาจากอ่าสหกรณ์จังอ่าจังหวัดสตูลครับ
อืม แปลว่าเราก็มีการอุดหนุนเกษตรกรของไทยเราด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ ซื้อออกมาเป็นแบบนี้ แบบแรกก็คือที่เป็นเม็ดยางสีดำๆแบบนี้
ครับ มาเป็นเม็ด
โอ้ยคุณผู้ชม อ่ะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือมาในรูปแบบของเป็นบล็อกตัวนี้ใช่ไหมคะ
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวแผ่นยางพาราที่เหมือนเขาขึ้นรูปขึ้นมานะครับออกมาเป็นรูปแบบเป็นจิ๊กซอว์แล้วเขาก็จะมีการทาสีอย่างยกตัวอย่างสีฟ้าหรือสีแดงอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม อ่า
อ่าแล้วก็ไปประกอบที่ที่หน้างานแล้วก็ตีเส้นสนามได้
ทำ ทำไมเราถึงต้องใช้สีฟ้าหรือสีแดงคะ มันเป็นการสั่งผลิตตามออเดอร์ลูกค้าชอบเหรอหรือว่า
เป็นสีที่สนามกีฬาส่วนมากจะเป็นประมาณนี้ครับมันจะเป็นสีฟ้าสีแดงสีเขียวอะไรประมาณนี้
ใช้แล้วสบายตาเนาะเวลานักกีฬาเขาเล่นเขาจะได้รู้สึกว่าแบบมันเป็นสีที่น่ามองมากกว่าสีโทนร้อนใช่ไหมคะ
อ่าเพื่อความสวยงามด้วย
ที่เราเลือกใช้ยางพาราในสนามต่างๆนั้นเพื่ออะไรคะ
ยางพาราเนี่ยมันจะอยู่ในขั้นตอนหนึ่งของของการติดตั้งสนามนะครับคุณสมบัติมันก็คือเพิ่มความยืดหยุ่นเวลานักกีฬาหรือเด็กวิ่งเนี่ยมันจะช่วยลดการบาดเจ็บได้อย่างเช่นหกล้มออกกำลังกายวิ่งเยอะๆอาจจะแบบ
อ่า
safe ในเรื่องของหัวเข่าหรือข้อเท้าได้
อืมต้องบอกก่อนเลยว่าพวกเราเด็กตั้งแต่เด็กๆมาออนว่าพี่อาร์ตก็ด้วยต้องออกกำลังกายหน้าบ้าน
นะครับ ใช่
วิ่งเล่นกระโดดหนังยางต่างๆเตะบอลหน้าบ้านซึ่งสมัยก่อนเราก็วิ่งเล่นกันบนพื้นปูนเนาะ
ใช่ครับ
พอหกล้มตีลังกากันทีก็คือเลือดออกเป็นแผลเลยแต่ว่าพอเป็นนักกีฬาจริงๆเราจะมาให้เขาเกิดอุบัติเหตุแบบนั้นมันไม่ได้ร่างกายนักกีฬามันเหมือนทรัพย์สินเลยนะใช่ไหมพี่อาร์ตเออเราก็เลยต้องเลือกใช้เป็นยางตัวนี้ใช้ยางพาราเข้ามาเพื่อช่วย
ใช่ครับ ครับใช่ครับใช่ครับยัง ครับ
support ร่างกายให้เขาใช่ไหมคะพี่อาร์ตเล่นกีฬาอะไรบ้างคะ
ใช่ครับ <laughs> เล่นครับเตะฟุตบอลด้วยครับแล้วก็วิ่งด้วยครับ
เตะฟุตบอลด้วยวิ่งด้วยปกติเตะฟุตบอลกี่ชั่วโมง
ใช่ ใช่ครับ โอ้สองชั่วโมงอย่างน้อยครับ
เตะเต็มที่เลยไหม
เต็มที่อยู่แล้วครับ
วิ่งกองหน้าจากกองหลังไปกองหน้าเลยเอ
<laughs> ขึ้นสุดลงสุด
อถ้าล้มปุ๊บกระแทกก็คือไปเลยนะ
อ่าใช่ใช่ถ้าล้มถ้าอย่างสมัยเด็กๆเนี่ยเล่นกีฬาเนี่ยเราก็จะเล่นที่โรงเรียนใช่ไหมครับพื้นก็จะเป็นพื้นอ่าคอนกรีตทาสี
ค่ะ ค่ะ
อ่าหกล้มทีก็ถลอกทีอ่าหกล้มทีก็หัวแตกทีอะไรเงี้ย
เออ เออแต่พอเป็นแบบกีฬาอาชีพคุณมันก็ต้องแบบพัฒนาขึ้นมาเพื่อ
ครับ
save ความปลอดภัยของเขาในกระบวนการขั้นตอนต่างๆ ตัวยางพารานี้ก็ไป support ได้ด้วย
ครับ
สนามใหญ่ไหมคะพี่อาร์ตพรุ่งนี้
โอ้ใหญ่มากครับสนามเป็นลู่วิ่งกีฬารอบสนามฟุตบอลขนาดใหญ่เลยครับมาตรฐานเลย
ประมาณเท่าไหร่พื้นที่
สี่พันแปดร้อย กว่าตารางเมตร
โอ้สี่พันแปดร้อยตารางเมตรงั้นอธิบายหน่อยว่าเริ่มแรกกว่าจะมาเป็นสนามหนึ่งสนามให้ทุกคนได้ออกกำลังกายกันนั้นอะขั้นตอนการผลิตพื้นมันทำยังไงบ้างคะนี่เรามีแบบจำลองตัวนี้เลย
ครับ ยกตัวอย่างยกตัวอย่างแบบจำลองอันนี้นะครับ
อุ้ยพี่อาร์ตมันหนักมากเลยนะ
<laughs> ใช่ครับอ่าสมมุติว่าแผ่นนี้แทนด้วยตัวยางมะตอย
ชั้นแรกเลยก็คือเราต้องปูยางมะตอย
อ่า ต้องปูยางมะตอยก่อน
ปูทำไมพี่อาร์ต
อ่าเพื่อความแข็งแรงแล้วก็ปรับระดับด้วย
ค่ะแล้วก็ฝนตกจะได้มีทางระบายน้ำ
ครับ ใช่ครับ
ลาดเอียงได้โอเคอ่ะเสร็จแล้ว step ที่สองทำยังไงต่อคะ
อ่าก็จะมีชั้นรองพื้นครับหรือภาษาอังกฤษคือ primer นะครับเพื่อเพิ่มความยึดติดระหว่างไอตัวไอยางมะตอยกับตัวตัวเม็ดยาง
ค่ะ
นะครับแล้วก็อันดับต่อไปเนี่ยก็จะเป็นลำดับของยางยางพารา
ค่ะ
นะครับยางพาราเนี่ยเราจะผสมกับพวกน้ำยาที่เป็นเขาเรียกว่า พี ยู
ค่ะ
นะครับผสมผสมกันเสร็จแล้วก็ปาดไปที่หน้างาน
อ่า
นะครับตัวนี้เราจะทำความหนากันที่ สิบ มิลลิเมตร
สิบมิลนี่มันช่วยเรื่องอะไรบ้างคะพี่อาร์ต
ตัวนี้แหละครับที่เป็นตัวที่รับน้ำหนักรับความ support ของเข่าของเท้าเรานะครับ
อ๋อ
ชั้นต่อไปจะเป็นชั้นปิดรูพุนครับก็จะใช้น้ำยาเรียกว่าน้ำยา
ค่ะ
พี ยู เนี่ยแหละครับเป็นสีแดงตัวนี้ปิดรูพุนเสร็จปุ๊บ
อืม
แล้วก็จะมีการปาดน้ำยา พี ยู อีกเที่ยวหนึ่งเพื่ออ่าจะเอาเม็ดยางพาราเนี่ยแหละครับมาโรยด้านบนอีกทีหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ
ครับ ก่อนที่เราจะตีเส้นสนามกัน
แล้วพื้นด้านบนทำไมเราถึงต้องใช้ยางพาราอีกรอบหนึ่งคะพี่อาร์ต
เอ่อจะได้กันความลื่นครับจะได้ไม่ลื่น
อืมชั้นล่างเพื่อ support
ใช่ครับ
ชั้นบนก็คือเพื่อการใช้งานไม่ลื่นอ๋อแล้วก็คือเราสามารถทาสีอะไรได้หมดเลย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับก็อย่างลู่วิ่งปกติก็จะตีเส้นเป็นเส้นสนามหรือไม่ก็เป็นตัวเลขหนึ่ง สอง สามที่เป็นตัวเลขลู่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าประมาณนี้ครับ
อ๋อ นอกจากสนามกีฬาสำหรับนักกีฬามืออาชีพแล้วเรายังมีสนามแบบอื่นๆอีกไหมคะที่ใช้ยางพารา
เอ่อก็จะมีสนามเด็กเล่นครับก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้ครับก็คือจะเอาเม็ดยางเนี่ย มาทำด้วยความหนา นะครับแล้วก็จะมีหลากหลายสี
อ๋อทำสีได้ด้วยอย่างนี้เราทำสีได้หลากหลายสีขนาดไหนคะพี่อาร์ตว้าวทุกสีนี้เลยเหรอ
ครับใช่ครับ ครับใช่ครับทำได้ทุกสีเลย
ก็คือจริงๆเราสามอันไหนคือสีอันไหนคือสี original มันคะสีเหลืองไม่อยู่ในนี้ละอ่ะพวกนี้คือสีของเม็ดยางทั้งหมดที่เราสามารถสั่งทำสีได้
ไม่มี ไม่มี <laughs> ใช่ครับ
ใช่ไหมแปลว่าเราจะต้องทำสีตั้งแต่ตอนที่เป็นเม็ดถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับมาจากโรงงานผลิตเลย
อ๋อ มีหลากสีนะนี่เลือกสีได้เลยสีแดงอีกโอ้โหเยอะมากต่อไป มีสนามอื่นๆอีกไหมคะที่เราทำ
ก็จะมีตัวสนามหญ้าเทียมครับ
อ่าตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เราใช้ยางพาราในรูปแบบไหนคะสำหรับสนามหญ้าเทียม
ก็ปกติสนามหญ้าเทียมครับ เริ่มต้นเนี่ยเราต้องเตรียมพื้นผิวอะไรให้เสร็จก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็เราจะปูหญ้าเทียม ทีเนี้ยหญ้าเทียมเปล่าๆมันก็จะเอ่อไม่แข็งแรงอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ไม่ไม่
อืม
support เข่าอะไรเงี้ย ก็เลยจะมีการเติมทราย
ค่ะ
จะมีส่วนของชั้นทรายครับ
อ๋อนี่ชั้นข้างล่าง
ชั้นทราย แล้วก็จะมีชั้นของเม็ดยาง
อ๋อ
นะครับก็จะโรยลงไปบนหญ้าเทียมอีกทีหนึ่ง
ใส่เข้าไปเพื่ออะไรนะคะ
ก็เพื่ออาการลดแรงแรงกระแทกครับ แล้วก็ลดอาการบาดเจ็บ
อ๋อ หรือว่าเวลาเราล้มสไลด์กับพื้นมันก็จะไม่แบบลงไปถึงพื้นเต็มเต็มแรงใช่ไหมคะ
อ่าใช่มันก็จะแบบนิ่งขึ้นอ่า
ช่วย support ลงไปนิดนึง
ครับผม
อ่าโอ้โหพูดถึงแล้วก็คือยางพาราเนี่ยมันอยู่ในทุกส่วนของสนามเลยแต่ว่าได้ยินมาว่ามียางพาราที่เราเป็นส่วนหนึ่งในการรักสิ่งแวดล้อมด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับก็ปกติก็จะมีการใช้ยางยางอยู่สองรูปแบบก็คือหนึ่งก็คือเป็นยางพาราที่มือซื้อมาจากเอ่อสหกรณ์โดยตรงนะครับกับแบบที่สองก็คือเราใช้จากอ่ายางรีไซเคิล
ค่ะ ค่ะ
ครับก็คือเหมือนแบบยกตัวอย่างว่าเป็นยางรถยนต์แล้วเขาก็ไปเข้าโรงงานเพื่อรีไซเคิลออกมาเป็นเม็ดยางตัวนี้ก็สามารถเอามาใช้งานได้เหมือนกัน
อืมแปลว่าจริงๆโรงงานเราเนี่ยแทบจะอย่าเรียกว่าแทบเลยไม่ก่อให้เกิดขยะในสิ่งแวดล้อมเลยถูกต้องไหมคะทอนเข้าใจเพราะว่าพอซื้อมาเป็นเม็ดแบบนี้มาเป็นแผ่นแบบนี้เอาไปปูแล้วก็คือจบเลยแล้วอีกรูปแบบหนึ่งก็คือรับจากโรงงานที่เขาทำพวกล้อรถยนต์แล้วเป็นเศษเศษบดอัดขึ้นมาแล้วก็ได้กลายมาแปรรูปเป็นเม็ดยางดำๆแบบนี้
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ถูกต้องครับ
แล้วก็นำขยะของเขามาต่อยอดในอุตสาหกรรมของเราอีกนี่เรียกได้ว่ารักโลกรักโลกมากๆเลยนะ
ครับ <laughs> ครับผม
อ่ะงานเยอะไหมคะ
เยอะมากครับ
ไปปูสนามที่ไหนบ้างส่วนใหญ่
บริษัทเราติดตั้งทั่วประเทศ
ค่ะ
ครับไม่ไม่ว่าจะกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดอ่าไม่ว่าจะงานเอกชนหรืองานราชการเรารับทั้งหมด
อ
นะครับ
ื
ก็ยกตัวอย่างเช่นแบบตามโรงเรียน
ม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนานาชาติโรงเรียนเอกชนหรือโรงเรียนของของรัฐก็แล้วแต่ครับ
อ่าก็คือบริษัทไนโชนะคะขายทั้งวัตถุดิบต่างๆสารเคมีที่เอาไปปูสนามแล้วก็ยังมีช่างมืออาชีพที่จะไปปูสนามให้ด้วยเป็นทีมช่างแล้วก็ปูทั่วประเทศไทยด้วยค่ะถูกปะล่าสุดที่จะให้ออนไปดูก็คืออยู่ต่างจังหวัดด้วยนะเออรับการหลายสเกลมากแล้วก็ข้อดีของอุตสาหกรรมนี้นะคะก็คือไม่เกิดขยะในอุตสาหกรรมนี้เลยถูกไหมเพราะว่าพี่อาร์ตบอกว่าปูหมดก็คือจบไม่เกิดเป็นขยะกับสิ่งแวดล้อมเลย
ครับใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
อ่าก็เรียกได้ว่าการปูพื้นบนสนามต่างๆของบริษัทในโชว์ของพี่อาร์ตเนี่ยก็คือสนับสนุนยางพาราจากเกษตรกรเรียกได้ว่าลงไปถึงพื้นที่เลยแล้วก็ให้เขาทำไม่ว่าจะเป็นรูปแบบเม็ดรูปแบบแผ่นรูปแบบผสมสีต่างๆแล้วก็พอเราเอามาปูก็ช่วย support แล้วก็ช่วยทำให้เป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรมไปด้วยเลยเพราะว่าโอ้โห เรียกได้ว่าเราทำครบจบที่นี่ที่เดียวเลยที่ในโชว์ที่โรงงานนี้เลยอ่าสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากได้สนามลู่วิ่ง สนามหญ้าเทียม สนามเด็กเล่นดีๆ แบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่บริษัทไนโชเลย วันนี้ต้องขอบคุณพี่อาร์ตมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ที่พาเรามาบุกโรงงานแล้วก็พาเราไปดูที่หน้างานจริงว่าทีมช่างมืออาชีพเขาปูพื้นสนามอย่างไรบ้างที่ช่วย support ให้นักกีฬาของคุณไม่บาดเจ็บ ส่วน อี พี หน้านะคะ รู้กันยางจะพาคุณไปรู้เรื่องยางที่อุตสาหกรรมไหน รอติดตามชมกันได้ค่ะ ส่วนวันนี้ออนปังลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ทำมาแล้วกี่สนาม ก็ไปหลายสนามแล้วค่ะ
ถ้านับคร่าวๆก็
มากกว่าร้อยสนามครับ
อยู่หน้าสกีอะค่ะ คอยเกลี่ยเม็ด คอยเกลี่ยให้มันเสมออะค่ะ ก็คือเริ่มแรกก็รอให้เขามาเติมเม็ดในในช่องอะค่ะ แล้วเราก็คอยเกลี่ยเม็ดให้มันเสมอ เพราะเวลาเวลาเครื่องมันเดินสกีมันจะเดินผ่านตัวที่เราเกลี่ย แล้วมันจะเรียบ
ก็ไม่ยากครับผม
ลำบากไหม มันก็ไม่ลำบาก
มันก็เหมือนกับปูยางทั่วไป
มันต้องอยู่ที่ช่างที่มีฝีมือจริงๆ
มืออาชีพแล้วก็ที่ผ่านงานมาหลายงานครับ
ก็ถ้าเราใช้ไอเม็ดตัวเม็ดยางพาราก็เป็นการส่งเสริมเกษตรกรนะคะ ดีกว่าเราใช้เม็ดสังเคราะห์
ก็ให้ถึงความนิ่มความรู้สึกเวลาเราวิ่ง
มันจะเป็นความนุ่มนุ่มของการการวิ่ง
แรงกระแทกของเท้าลงไปนี่
มันจะแตกต่างกันกับยางสังเคราะห์ทั่วไป คือจะมีความยืดหยุ่นกว่า สามารถ support เท้าเราได้
พอใช้แล้วจะไม่รู้สึกอาการเจ็บข้อเท้าเจ็บเข่าครับ
คือเบ็ดเสร็จทั้งหมดนะครับ สนามหนึ่งก็ใช้ประมาณ สามสิบ วันหรือเดือนกับอีกสิบวัน
ก็ใช้สนามก็ช่วยกันรักษาดูแลค่ะ
อยากให้ผู้ใช้ได้ใช้สนามดีๆ สนามที่มีมาตรฐาน ช่วยให้ผู้มาใช้ผู้มาเล่นเกิดอาการบาดเจ็บน้อยที่สุด
รองเท้าอย่างรองเท้าก็น่าจะเป็นรองเท้าวิ่งโดยเฉพาะในการใช้อะค่ะ ช่วยไอ้รักษาผิวหน้าของลู่วิ่งให้มันอยู่สภาพได้นาน
ลู่วิ่งในสนามกีฬากับยางรถยนต์เป็นญาติกันนะ รู้ยังในการสร้างลู่วิ่งในสนามกีฬาเนี่ยนะครับ เขาจำเป็นที่จะต้องทำให้มันหนาแน่น และก็ยืดหยุ่นเพื่อช่วย support และก็ลดแรงกระแทกในการเล่นกีฬาครับ ในการวางฐานรากของพื้นเนี่ยนะครับ เขาจำเป็นที่จะต้องใช้ยางพารา ซึ่งรีไซเคิลมาจากยางรถยนต์เก่าเนี่ยนะครับ เอามาบดสับให้เป็นเม็ดยางเล็กๆเนี่ยนะครับ เพื่อนำมาสร้างในส่วนประกอบส่วนนี้ครับ และหลายๆ คนน่าจะเคยเห็นนะครับ สนามกีฬาหญ้าเทียมเขาจะมีเม็ดยางสีดำๆเล็กๆเนี่ยนะครับเป็นส่วนประกอบ นั่นก็คือเม็ดยางที่รีไซเคิลมาจากส่วนประกอบของยางรถยนต์นั่นเอง เพื่อลดแรงกระแทกในการเล่นกีฬา และเพิ่มแรงเสียดทานในการวิ่งครับ เห็นไหมครับว่ายางนั้นมีประโยชน์หลายอย่าง และยังสามารถรีไซเคิลกลับมาเป็นส่วนประกอบของสิ่งต่างๆ โดยเฉพาะในสนามกีฬาได้ด้วยนะครับ